ทำไมถึงใช้เป็นลูกผสมพันธุ์บอเนี่ยครับ
คือต้นทุนมันถูกอะครับ ถ้าเราไปเลือดสูงๆเนี่ยต้นทุนมันแพง ตัวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าเป็นหมื่น
ครับ
ถ้าเป็นบอเลือดร้อย แต่นี้แม่หนึ่งก็ประมาณ 4,000 5,000 เราก็พอซื้อได้กำลังเราน้อยอะ
สวัสดีครับ วันนี้เทคโนโลยีชาวบ้านนะครับ จะพามาชมเกี่ยวกับการทำฟาร์มแพะนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มแพะที่ลดต้นทุนนะครับ สวัสดีคุณลุงนะครับ
ครับสวัสดีครับผมลุงแดงครับ อยู่บ้านท่าข้ามตำบลหัวนาอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
คุณลุงรับแพะมาจากไหนก่อนอันดับแรกเลยครับ
เริ่มต้นที่ลุงเลี้ยงลุงซื้อมาแม่เดียว ที่เริ่มเลยนะแม่เดียว
ครับผม
แล้วลุงก็ค่อยๆซื้อมาทีละแม่ละแม่ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยจนได้ประมาณ2 ปีกว่าแล้ว
แพะที่เลี้ยงส่วนใหญ่ตอนที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นแพะแบบเลี้ยงหรือว่ายังไงครับ
เลี้ยงเวลาพ่อค้าเขามาซื้อตัวผู้ก็เราก็ขายไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฮะ
ตัวเมียเราก็ไว้ทำแม่
อายุกี่เดือนถึงจะเอามาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ครับ
ประมาณ8 เดือนครับ
แล้วระยะเวลาในการตั้งท้องเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณกี่เดือนครับ
6 เดือนครับ6 เดือน
ออกลูกครั้งละประมาณเท่าไหร่ครับกี่ตัว
มันก็เป็นบางสายพันธุ์บางสายพันธุ์ก็ตัวเดียว
ครับ
ถ้าเกิดว่า สายพันธุ์แม่มันแฝดมันก็ออกมา2 ตัว
ครับผม ที่เลี้ยงอยู่นี่เป็นสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
บอลูกผสมครับการกินก็ใช้ไปตัดกระถินมาครับตัดกระถินมาให้มัน แล้วก็ตอนเย็นก็ประมาณ3 โมงก็ปล่อยเลี้ยงหลังบ้าน
แล้วเรื่องตลาดล่ะครับเป็นที่ต้องการมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้
ตลาดก็จะมีพ่อค้าเขามารับซื้อครับ มารับซื้อพวกตัวผู้ครับ
อย่างนี้คุณลุงถ้าเกิดจะขายเป็นตัวลูกขายตัวตกแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเราเลี้ยงถ้าตัวผู้ก็เลี้ยงประมาณ4 เดือนถึง5 เดือน มันก็จะได้ตกประมาณ เกือบ20 โลราคาตอนนี้เขาอยู่ที่130ครับ
ฝากถึงคนที่สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะหน่อยครับว่าเขา จะทำวิธีไหนได้บ้างครับเขาจะขอความรู้จากคุณลุงครับ
ก็ทีแรกต้นทุนเรามันน้อยใช่ไหมเราก็ซื้อมาสัก2 แม่3 แม่ก่อนค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆถ้าต้นทุนเราน้อยมันก็ ประหยัดต้นทุนเราครับ แต่ก่อนนี้ลุงก็เลี้ยงแค่2 แม่เอง เลี้ยง2 แม่ลุงก็ ออกลูกออกหลานแล้วก็ซื้อเพิ่มทีละตัวอย่างนี้
ก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับขยายไปเรื่อยๆคือต้นทุนเรามันน้อยไง ถ้าเรามีต้นทุนเยอะเราก็ซื้อสัก20 แม่ ถ้า20 แม่นี่ก็ปีเดียวเลยนะคืนทุนเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงแดงมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้เราสำหรับวันนี้
ครับผม ครับ
ครับสำหรับเทคโนโลยีชาวบ้านวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ